คัดรถคันเด็ดเข้าใหม่มาให้แล้วค่ะ คันนี้ Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 22.23 ไมล์เพียง 30,000 กว่าโลนะคะ ผ่อนเพียง 7,400 ตลอดอายุสัญญา พี่ๆท่านไหนกำลังมองหาแฮชแบ็ก5ประตูรถปีใหม่ไมล์น้อย ดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาเจอกับเซลล์รุ้งอีกเช่นเคยนะคะ พี่ๆขาที่ปรึกษาด้านการขายนะคะของบริษัทเพชรยนต์ วันนี้นะคะอยู่กันที่เพชรยนต์สำนักงานใหญ่นะคะ ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีกรุงเทพนะคะ คุณพี่ขา ตอนนี้ลุงอยู่ที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ คุณพี่ขาบอกเลยว่ารถเรามีเยอะมากๆนะคะ แล้ววันนี้ลุงพาพี่ๆมาชมรถเข้าใหม่น่าใช้งาน เป็นแฮชแบ็ก5ประตูนะคะ คันนี้ราคาดีด้วยนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง 7,400 ตลอดอายุสัญญาเท่านั้นนะคะ พี่ๆขาใครกำลังมองหาอยู่นะคะ คุณพี่รีบจัดไปได้เลยสำหรับคันนี้นะคะ นั่นก็คือ Toyota Yaris นะคะ เครื่อง 1.2 Sport นะคะ รถปี 2022.23 นะ คันนี้มาในราคา 439,000 นะคะ ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,400 ตลอดอายุสัญญานะคะ พี่ๆท่านไหนที่กำลังมองหาอยู่นะ ก่อนดูคลิปนี้คุณพี่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel เพชรยนต์ด้วยนะคะอ่ะอย่างที่แจ้งวันนี้ลุงจะพามาชมทั้งภายนอกแล้วก็ภายในนะคะสำหรับคันนี้นะคุณพี่บอกเลยว่าดีไซน์เขาค่อนข้างที่จะสปอร์ตนะคะ แล้วก็ประหยัดน้ำมันนะคะคันนี้ไมล์น้อยนะคะ คุณพี่ขาราคาดีด้วยนะคะ เส้นสายตัวรถจะเป็นไง เดี๋ยววันนี้รุ้งพามาชมนะคะ มาเริ่มจากจุดแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคุณพี่เป็นโฉมกระจังหน้าแบบเขาเรียกว่าทรงสปอร์ตเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมในส่วนโลโก้โตโยต้าที่เป็นโครเมียมนะคะ ไฟหน้านะคะคันนี้ได้เป็นไฟ LED แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของไฟ Daytime Running Light นะคะคันนี้มีมาให้แล้วเรียบร้อย สันเหลี่ยมคมฝากระโปรงนะคะ คุณพี่ขาดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆนะคะ สันเหลี่ยมคมคือแบบไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะคันนี้ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ คุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของล้อนะคะคันนี้ โป่งซุ้มล้อนะคะ คุณพี่ขาแนบสนิทติดกันแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆแล้วก็ล้อนะคะคันนี้ได้เป็นล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะคะ คุณพี่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ยางปี 22 นะยางเป็นยาง Bridgestone ค่ะ คุณพี่ขามาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างคันนี้นะคะ พับเก็บระบบไฟฟ้ามีแถบไฟเลี้ยวในตัว คิ้วกันศาสตร์คันนี้นะคะ จัดมาให้แล้วเรียบร้อย ภายในจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้ลุงพามาชมค่ะคุณพี่นะคะ ภายในบอกเลยว่าคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ คุณพี่ขาสภาพคือน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆ คันนี้ได้เบาะเป็นเบาะหนังทรงสปอร์ตนะคะ ดีไซน์เท่น่าใช้งานค่ะคุณพี่สำหรับคอนโซลหน้านะคันนี้บอกเลยว่ากว้างมากนะคะ คุณพี่ขาไม่มีบังทัศนวิสัยใด ๆ เลยนะคะ มาดูกันต่อในส่วนของโครงสร้างกันบ้างนะคะ โครงสร้างนะคะคันนี้ได้เป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมค่ะ คุณพี่น็อตไม่มีขันไขขยับทุกอย่างเดิมๆแน่นอนคุณพี่ขารับประกันเลยนะ ว่ารถที่เพชรยนต์ไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีกลับสีกอไม้นะคะ พี่ๆขาเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะจ๊ะอ่ะมาดูกันต่อในส่วนของฝั่งประตูกันบ้างนะคะ ฟิล์มคันนี้อย่างที่แจ้งติดให้รอบคันเนาะแล้วก็ในส่วนของคันนี้จะได้ในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น ที่พักแขนนะคะ เป็นหนังนุ่มๆแบบนี้เนาะเดินด้ายสีน้ำเงินค่ะคุณพี่ แล้วก็มีช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บขวดน้ำช่องเก็บเอกสารมาให้แล้วเรียบร้อย ดีไซน์สวยจริงๆ ใครกำลังมองหาแฮชแบ็กนะพี่ๆนะรีบจัดไปได้เลยค่ะ มาดูกันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ ด้านหลังคันนี้นะคะ บอกเลยว่าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า จัดแจงมาแล้วเรียบร้อยนะ ดีไซน์ด้านหลังนั่งสบายเลยนะคะ ยืดขาได้สบายนะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังเหมือนกันนะคะ คุณพี่ขาด้านข้างก็จะมีในส่วนของช่องเก็บของนะคะ ช่องเก็บเอกสารมาให้เหมือนกัน คันนี้คิ้วกันสาดติดให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คุณพี่ขามาพร้อมไฟท้ายนะ คุณพี่ดวงใสๆโตๆนะคะคันนี้ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED นะคุณพี่นะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานไม่มีรอยแตกรอยขูดรอยขีดรอยร้าวเลยนะคะแฮชแบ็ก5ประตูอย่างที่แจ้งเป็นรถอเนกประสงค์ค่ะคุณพี่ คันนี้นะคะสามารถจุของได้เยอะมากๆเลยนะคะ คุณพี่ขานี่ <coughs> ให้ดูเลยนะคะ คุณพี่ด้านหลังเก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะสำหรับภายในนะคะคันนี้ก็จะมีในส่วนของช่องวางของนะคะ มาให้แล้วเรียบร้อย 1 ช่องนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบาะนะคะคันนี้พับได้เบาะ 60-40 เลยนะคะ คุณพี่ด้านหลังพรมสักหลาดสะอาดสะอ้านนะคะ โครงสร้างนะคะก็อย่างที่แจ้งที่นี่ไม่มีชนหนักแน่นอนโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะ ในส่วนของไฟนะคะ ไฟแท้ไฟเดิมน็อตไม่มีขันไขขยับเลยนะคะ รอยตะเข็บเม็ดอาร์คนะคะ คุณพี่ขานี่ให้ดูนะคะ นี่คมๆเลยนะคะ บอกเลยว่าที่นี่รถมีคุณภาพคัดเกรด A แน่นอนคุณพี่ขาเราได้รางวัลมาเยอะมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Champion of the Year นะคะ คุณพี่ขาบอกเลยว่าคัด 2,000 กว่า dealer มาให้แล้วนะคะ เพชรยนต์ได้อันดับหนึ่งเลยนะคะ ใครกำลังมองหานะ รถที่มีคุณภาพนะคะ คัดเกรด A โครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมราคาดีไม่น้อย จัดเพชรยนต์ได้เลยค่ะคุณพี่ และคันนี้ที่นำเสนอไม่ใช่อะไรคุณพี่ ราคาดีจริงๆนะคะ 439,000 พี่ได้แฮชแบ็ก5ประตู ดีไซน์สวยน่าใช้งานแบบนี้นะคะ คันนี้ด้านหลังกล้องถอยมีให้นะคุณพี่นะ เสาอากาศขนาดสั้นค่ะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานมากๆนะคะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับฝั่งนี้นะ นี่ให้ดูพวกโครงสร้าง นะคะคุณพี่ขาโครงสร้างสวยจริงๆ โครงสร้างเป็นโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมแน่นอนค่ะ คุณพี่ขารับประกันจริง ๆนะคะ คุณพี่ขาว่าที่นี่ไม่มีรถที่ตัดต่อกอไม้มาแน่นอนนะคะอ่ะเดี๋ยวลุงพามาชมในส่วนของฝั่งคนขับกันบ้างนะคะ พี่ๆคันนี้นะคะจะได้เป็นในส่วนของกุญแจที่เป็นกุญแจแบบเป็นกุญแจไขนะคะ คุณพี่เรียบร้อยแล้วนะอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตพาพี่ๆสตาร์ทรถกันเลยดีกว่านะคะมา นี่คุณพี่สตาร์ทง่ายมากเลยนะคะคันนี้สตาร์ทง่ายมากๆนะคะ ดีไซน์สวยน่าใช้งานจริงๆนะคะ มาเริ่มจากจุดแรกก่อนเลย ขอเป็นตรงหน้าจอก่อนเลยนะคะคันนี้นะคะจะได้ในส่วนของหน้าจอดิจิตอลนะคะ ก็จะแสดงออกนะคะในส่วนของเขาเรียกว่าเป็น เกณฑ์น้ำมันนะคะคุณพี่ขาแล้วก็ในส่วนของด้านหน้านะคะการเหยียบไมล์นะคะ ว่าเราเหยียบอยู่ที่เท่าไหร่เลขไมล์นะคะคันนี้เนาะนี่ดูคันนี้ไมล์เพียง 30,000 โลคุณพี่คุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงแล้วดีไซน์สวยจริงๆด้วยนะคะสำหรับพวงมาลัยนะคะคันนี้ได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction นะคะไม่ว่าจะเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะเปลี่ยนวิทยุรับสายวางสายโทรศัพท์นะคะไม่มีลอกไม่มีเขาเรียกว่าขาดเลยนะคะคุณพี่ขาสวยเดิมมากๆนะคะในส่วนของหน้าจอนะคะคุณพี่ คันนี้นะคะได้เป็นในส่วนของหน้าจอทัชสกรีนแล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาคันนี้นะบอกเลยว่ากล้องถอยมีให้นะคะกล้องถอยมีให้มาพร้อมเรดาร์เรียบร้อยแล้วนะคะพี่ๆเห็นนะนี่นะคะถ้าพี่ๆเห็นนะจะมีเรดาร์ให้แล้วเรียบร้อยนะคะคุณพี่ขาแล้วก็คันนี้นะหน้าจอนี้นะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะรับรอง Apple CarPlay ได้ Android Auto นะคะฟังวิทยุ FM AM ได้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้เนาะแอร์นะคะคันนี้ได้เป็นแอร์อัตโนมัตินะคุณพี่นะเพิ่มปรับได้เลยนะคะคุณพี่ขาดีไซน์สวยจริงๆนะมาพร้อมนะคะคอนโซลกลางด้านล่างนะคะก็จะมีในส่วนของช่องวางแก้วน้ำนะคะคุณพี่นี่นะคะช่องวางแก้วน้ำมีให้นะคะเกียร์ได้เป็นเกียร์ระบบออโต้นะคะเป็นขั้นบันไดแล้วก็ในส่วนของเบรกมือเป็นเบรกมือแบบ manual เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่แจ้งค่ะคันนี้ราคาดีมากๆ 439,000 นะคะคันนี้เนี่ยผ่อนเริ่มต้นนะคุณพี่อยู่ที่ประมาณ 7,400 ตลอดอายุสัญญาดอกเบี้ยพิเศษสุดเริ่มต้นอยู่ที่ 2.39 เท่านั้นนะคะอ่ะมาดูกันต่อนะคะคุณพี่ขาในส่วนของห้องเครื่องกันบ้างนะคะพี่ๆมานะคะในส่วนของห้องเครื่องคันนี้อย่างที่แจ้งค่ะคุณพี่เราพามาชมรถเข้าใหม่มันอาจจะมีฝุ่นสิ่งสกปรกนิดนึงนะคะคุณพี่ไม่ต้องห่วงเราทำสปาเราทำความสะอาดให้แน่นอนนะคะนี่พามาดูโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมนะคะเบ้าโช้คเดิมๆนะคะ 1R 1L นะคะมีหมดโครงสร้างนะคะโครงสร้างหลักแน่นอนนะคะไม่มีน็อตขันไขขยับไม่มีเปลี่ยนสีไม่มีตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นนะคะนี่ให้ดูเลยนะคะด้านซ้ายด้านขวานะคะเมื่อกี้ 1L อันนี้ 1R นี่นะคะซุ้มโช้ค 1R ดูได้เลยค่ะคุณพี่ทุกอย่างเดิมแน่นอน mark เดิมโรงงานอยู่ครบนะคะคุณพี่ขาไม่มีเขาเรียกว่าน้ำยารั่วไหลนะคะคุณพี่แล้วก็ในส่วนของเครื่องยนต์คันนี้เป็นเครื่องยนต์ Duo VVTi นะคะประหยัดน้ำมันอยู่ที่ประมาณ23โลลิตรเท่านั้นนะคะคุณพี่ขาโครงสร้างเดิมแน่นอนคันนี้แผ่นฉนวนกันความร้อนอยู่ครบนะคะคุณพี่ขาให้ดูเลยนี่นะคะข้อควรระวังสติกเกอร์อยู่ครบนะคะคุณพี่สำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะคุณพี่เป็น Toyota Yaris นะคะเครื่อง 1.2 Sport นะคะรถปี 2022.23 นะคะมาในราคา 439,000 คันนี้จัดยอดเต็มฟรีดาวน์ได้ค่ะคุณพี่ขอรายได้ 2 เท่าของค่างวดเท่านั้นนะคะคุณพี่ขาผ่อนเริ่มต้น 7,400 ตลอดอายุสัญญาใครสนใจนะคะติดต่อมาตามช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะรุ้งต้องขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะที่ดูคลิปนี้จนถึงจบนะคุณพี่ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะฝากด้วยค่ะ Toyota Yaris 1.2 Sport นะคะรถปี 2022.23 นะคะ มาในราคา 439,000 บาท ผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 7,400 ตลอดอายุสัญญา ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะ วันนี้ลุงต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ